สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 10 นาทีไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยม จากพระคัมภีร์สุภาษิต คลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 29 แล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หนังสือสุภาษิตบทที่ 12 มาใคร่ครวญกันต่อในข้อ 26 นะครับ ในข้อ 26 กษัตริย์โซโลมอนก็กล่าวว่า คนชอบธรรมเลือกคบเพื่อน ส่วนทางของคนชั่วพาตนเองหลงเตลิดไป ผมจะอ่านซ้ำอีกรอบนะครับ คนชอบธรรมเลือกคบเพื่อน ส่วนทางของคนชั่วพาตนเองหลงเตลิดไป ให้คนหยุดนิ่งชั่วขณะใคร่ครวญกลับไปกลับมา และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรม่าพิเศษอะไร ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไร เกี่ยวกับพระวจนะข้อนี้ครับ สำหรับผมเรม่าที่ได้รับก็คือ คริสเตียนเราถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้วนะครับ ดังนั้นเราจึงดำเนินชีวิตให้สมกับการถูกนับว่าชอบธรรม โดยการเลือกคบเพื่อน ตามที่กษัตริย์โซโลมอนได้กล่าวไว้นะครับ ใคร่ครวญถึงตรงนี้ ผมก็นึกถึงขณะที่พระเยซูผู้บริสุทธิ์ปราศจากบาปเลยไฉนจึงเลือกที่จะไปคบหาสมาคมกับคนบาปคนชั่วคลุกคลีกับคนบาป จนพระเยซูได้รับฉายาว่าเป็นสหายของคนบาป ดังที่มีเขียนไว้ในลูกาบทที่ 7 ข้อ 34 ที่กล่าวว่า ดูเถิดเขาเป็นคนกินเติบและขี้เมา เป็นมิตรสหายกับคนเก็บภาษีที่ขี้โกง และคนนอกรีตไร้ศีลธรรม พี่น้องที่รักคุณจะเห็นว่าพระเยซูก็ปฏิบัติตนขัดแย้งกับที่กษัตริย์โซโลมอนกล่าวไว้นะครับ เพราะว่าโซโลมอนกล่าวว่าให้เลือกคบเฉพาะเพื่อนดีๆ หลีกให้ห่างจากคนบาปคนชั่ว แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ตอบความสงสัยของผม โดยทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่ 3 ข้อ 23 ซึ่งท่านเปาโลก็กล่าวไว้ว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง พระวจนะพระเจ้าตรงนี้ก็กล่าวถึงว่ามนุษย์เราทุกคนเป็นคนบาปนะครับ คือไม่ใช่บางคนแต่ว่าทุกคนเลย ตรงนี้ทำให้จะต้องเข้าใจกระจ่างมากขึ้นว่าคนบาปนั้นมีความหมายตรงข้ามกับคำว่าคนชอบธรรมอย่างไหนอย่างไรนะครับ เรมาที่ผมได้รับก็คือ มนุษย์เราทุกคนเลยนะครับ คนที่ปฏิเสธพระเจ้า พระคัมภีร์ก็จะเรียกว่าคนบาปหมดเลยนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าแม้แต่พระอรหันต์ พระคัมภีร์ไบเบิลก็ถือว่าเป็นคนบาปนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะนิยามของคำว่าคนบาปในคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้หมายถึงคนที่ทำความผิดร้ายแรงทำผิดศีลธรรมนะครับ เช่นปล้นขโมย ปลิ้นปล้อนหลอกลวงทำร้ายร่างกายฆ่าข่มขืน หรือเป็นชู้กับผัวเมียชาวบ้าน ซึ่งชาวพุทธก็จะคิดว่า คำว่าคนบาปหมายถึงคนประเภทนี้นะครับ ดังนั้น เวลาคุณไปประกาศข่าวประเสริฐกับชาวพุทธแล้วบอกว่า คุณเป็นคนบาป เขาก็จะไม่ยอมรับง่ายๆนะครับ เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นคนดีไม่ใช่คนชั่วอะไร แต่ว่านิยามของคำว่าคนบาปแท้จริงแล้วตามความหมายของคัมภีร์ไบเบิล มันหมายถึงคนที่ปฏิเสธการดำรงอยู่ของพระเจ้า ปฏิเสธว่าเขาเป็นผู้ที่ถูกสร้างโดยพระเจ้า และเขาดำเนินชีวิตที่ไม่เป็นไปตามพระประสงค์หรือตามน้ำพระทัยของผู้สร้างเขานะครับ แม้เขาจะไม่ได้ทำความชั่วร้ายแรงอะไรเลย แม้เขาจะเป็นถึงพระอรหันต์ แต่ด้วยการที่เขาปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้า และดำเนินชีวิตขัดแย้งกับพระประสงค์ของพระเจ้า คือไปโกนหัวออกบวชไม่ยอมทำการทำงาน ไม่ยอมแต่งงานมีลูก ก็จัดว่าผิดต่อพระประสงค์การทรงสร้าง ซึ่งก็คือการปฏิเสธพระเจ้านั่นเอง และพฤติกรรมการปฏิเสธพระเจ้าเช่นนี้คัมภีร์ไบเบิลให้นิยามว่าเป็นคนบาปนะครับ คือพลาดไปจากเป้าหมาย พลาดไปจากพระประสงค์ของพระเจ้า นี่เป็นนิยามที่แตกต่างจากชาวพุทธหรือศาสนาใดๆในโลกนะครับ เพราะฉะนั้น ในโรมบทที่ 3 ข้อ 23 ที่กล่าวว่ามนุษย์เราทุกคนล้วนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ความหมายก็คือไม่ได้หมายถึงเป็นคนชั่วนะครับ เป็นคนชั่วร้าย คือคนดีๆก็บาปได้ถ้าเขาปฏิเสธพระเจ้านะครับ และการปฏิเสธพระเจ้าจึงทำให้เสื่อมจากพระสิริ เสื่อมจากความสัมพันธ์กับพระองค์ แล้วก็กลายเป็นคนหลงหายนั่นเอง ดังนั้นพระอรหันต์ซึ่งไม่ได้ทำความชั่วร้ายใดๆแต่ว่าเขาปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้า และไม่ได้ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับพระประสงค์ของผู้สร้าง จึงถือว่าเป็นคนบาปตามนิยามของพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ และจะต้องได้รับการไถ่บาปจากพระเยซู ตามนิยามของคัมภีร์ไบเบิล การไถ่บาปของพระเยซูหมายถึง การนำเอาความเชื่อที่ปฏิเสธพระเจ้าออกไป แล้วหันมาเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง และหันมาดำเนินชีวิตตามแผนการน้ำพระทัยของพระเจ้า เรียกว่าเป็นคนชอบธรรม แบบนี้ จึงหมายถึงว่าข่าวประเสริฐได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาแล้วนะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้หมายถึงว่าพระอรหันต์เป็นคนชั่วนะครับ แต่พระอรหันต์เป็นคนบาป เพราะว่าเขาปฏิเสธพระเจ้า ดังนั้นเวลาประกาศข่าวประเสริฐ คุณต้องอธิบายให้ผู้คนเข้าใจว่านิยามของคำว่าความบาปของคริสเตียนมันไม่เหมือนกับความเข้าใจเดิมของพวกเขานะครับ พวกเขาจะได้ไม่โกรธคุณ ที่ไปหาว่าเขาเป็นคนชั่ว พูดง่ายๆคำว่าคนบาปของคริสเตียนมันไม่ได้หมายถึงคนชั่วร้ายนะครับ แต่หมายถึงคนที่ปฏิเสธพระเจ้าและถูกตัดขาดความสัมพันธ์กับพระองค์ พี่น้องที่รักพระเยซูคลุกคลีกับคนบาปก็เพราะว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคน อยากจะนำคนที่ปฏิเสธการมีตัวตนของพระองค์ให้กลับมายอมรับว่าพระองค์มีจริง และพระองค์เป็นผู้สร้างเขา และเขาก็ควรจะดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ โดยเขาสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้นะครับ เพื่อรับการช่วยเหลือในการเปลี่ยนแปลงชีวิต จากการเป็นคนบาปให้กลายเป็นคนที่ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรม โดยทางความเชื่อวางใจในพระเยซู นี่คือภารกิจของพระเยซูบนโลกนะครับ คลุกคลีกับคนบาปก็ คนบาปก็มีกันทั้งโลก คือคนที่ปฏิเสธพระเจ้าไงล่ะครับ พระองค์จึงมาคลุกคลีกับทุกๆคนให้หันกลับมา ยอมรับว่าพระเจ้ามีจริง และดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า คือจะเปรียบเทียบก็คงคล้ายๆมนุษย์เราทุกคนก็ล้วนเป็นเด็กกำพร้านะครับ เราคิดว่าเรากำเนิดขึ้นจากวิวัฒนาการของสัตว์เซลล์เดียว แต่ว่าแท้จริงแล้วเราทุกคนล้วนมีกำเนิดมาจากพระเจ้า ไม่ใช่เด็กกำพร้า แต่ด้วยเหตุที่เราปฏิเสธการมีตัวตนอยู่ของพระเจ้า เราจึงกลายเป็นเด็กหลงหายหรือเป็นเด็กกำพร้า และเมื่อเรามาเป็นคริสเตียน เราได้รับการล้างบาปโดยความเชื่อในพระเยซู เราจึงได้ถูกเปลี่ยนจากคนบาปมาเป็นคนชอบธรรม และก็ได้กลับคืนมาหาพระเจ้าพระบิดาของเรา เราก็หายจากการเป็นเด็กกำพร้ากลายเป็น คนที่มีพ่อก็คือพระเจ้าแล้วนะครับ สภาพการเป็นคนบาปของเราก็หมดไป เพราะเราไม่ได้ปฏิเสธการมีตัวตนอยู่ของพระเจ้า และเรากำลังพยายามดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ด้วยความช่วยเหลือของพระวิญญาณของพระเจ้าที่ประทับอยู่ในตัวเรา นี่ก็คือความหมายของการเป็นคริสเตียนนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเข้าใจความหมายของคำว่าคริสเตียนตามนี้แล้ว คุณก็จะสามารถคลุกคลีกับเพื่อน ที่เป็นคนบาปได้แบบเดียวกับพระเยซู เพราะความหมายของคำว่าคนบาปตรงนี้ไม่ได้หมายถึงคนชั่วร้ายนะครับ คือคุณสามารถที่จะเข้าไปในวัดไปคบหาสมาคมกับชาวพุทธได้ เพราะว่าพวกเขาก็ไม่ใช่คนชั่วร้ายน่ากลัวอะไร เพียงแต่พวกเขาเป็นคนที่หลงหายไปจากความสัมพันธ์กับพระเจ้าผู้สร้างเขา คุณเข้าวัดไปเป็นเพื่อนกับชาวพุทธก็เพื่อจะได้มีโอกาสแบ่งปันพระกิตติคุณพระเยซู เพื่อจะได้มีโอกาสนำเขากลับมาคืนดีมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า และพึ่งพาพระวิญญาณของพระเจ้าก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของผู้สร้างเรานะครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับเพื่อให้สมดุล บางคนคิดว่าจะไปคลุกคลีกับคนชั่วร้าย เช่นฆาตกรฆ่า10 ศพ หรือคนเจ้าชู้ที่ล่วงประเวณีเป็นว่าเล่น หรือคนปลิ้นปล้นหลอกลวงคดโกง คือตั้งใจจะไปคลุกคลีกับพวกคนเหล่านี้เพราะคิดว่าจะได้นำพวกเขากลับใจมาหาพระเจ้า ตรงนี้มันก็เป็น ความปรารถนาดีที่คุณพยายามจะรับใช้พระเจ้า ด้วยการประกาศข่าวประเสริฐนำคนกลับใจมาหาพระองค์มันก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่า ตรงนี้คุณจะต้องระวังอย่าตกขอบหรือสุดโต่งเกินไปนะครับ อย่าตกขอบเกินไป แล้วก็อย่าสุดโต่งเกินไปนะครับ เพราะว่าการที่คุณเอาตัวไปคลุกคลีกับคนเหล่านี้ โดยคิดว่าก็ทำเลียนแบบพระเยซู ตรงนี้มันเสี่ยงมากนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะคุณจะต้อง ไม่ลืมว่า พระเยซูไม่เหมือนคนนะครับ พระเยซูเป็นพระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ และพระองค์ก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดเวลา พระองค์จึงมีทั้งความรักที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า และมีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม แต่ถ้าคนเป็นคริสเตียนที่แม้แต่การรับบัพติศมาเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังไม่เคยทำหรือทำไม่เป็น หรือเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณอยู่ แต่ว่าไม่ตลอดเวลา พระวิญญาณบ้างเนื้อหนังบ้างสลับกันไป คุณก็อย่าเสี่ยงไปคลุกคลีกับคนชั่วร้ายเลยนะครับ ดังที่พระเยซูสอนว่าจงฉลาดรู้เท่าทันงู แต่มีใจถ่อมสุภาพเหมือนนกพิราบ คือถ้าคุณเข้าไปคลุกคลีกับคนชั่วร้าย คุณจะต้องมีสติปัญญาจากพระเจ้าด้วยนะครับ กษัตริย์โซโลมอนกล่าวแนะนำว่าคนชอบธรรมเลือกคบเพื่อน อย่าไปตามทางของคนชั่ว เพราะจะทำให้หลงเตลิดไป ดังนั้นคุณควรจะฉลาดในการเลือกคบคนเป็นเพื่อนนะครับ มันไม่ได้หมายถึงว่าเลือกที่รักมักที่ชัง คือคริสเตียนเราก็ต้องรักมนุษย์ทุกคนด้วยความรักที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนดีหรือเป็นคนบาปคนชั่ว เราก็ต้องรักเขาเหมือนที่พระเจ้ารักเขา แต่ว่าในภาคปฏิบัติเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ จะใช้เวลากับใครมากเป็นพิเศษ ในการที่จะเลือกคบเขาเป็นเพื่อนสนิท คือมีใครบ้างที่เราจะให้เขาเข้ามาเป็นคนวงในของเรา เราก็ต้องเลือกนะครับคริสเตียนเราจะไม่ปฏิเสธทุกคน คือเราก็รักทุกคนด้วยความรักของพระเจ้า แม้ว่าเขาจะชั่วร้ายเลวทรามแค่ไหน เราก็ยอมรับเขาและรักเขาแบบที่พระเจ้ารักนะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างที่กษัตริย์โซโลมอนกล่าวถึง มันอยู่ที่เราจะต้องเลือกบางคนมาเป็นคนวงในเพื่อนสนิทนะครับ ไม่ใช่ไปคว้าเอาคนชั่วร้ายเลวทรามมาเป็นคนวงในเพื่อนสนิท หรือเอาคนที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาเป็นเพื่อนสนิท เพราะอะไรครับ ก็เพราะเรายังไม่เต็มเปี่ยมเต็มล้นตลอดเวลาเหมือนพระเยซูไงล่ะครับ เราก็มีโอกาสที่จะได้รับอิทธิพลติดเชื้อความบาปความชั่วของคนที่มาที่เราไปคลุกคลีกับเขาได้ แล้วเราก็หลงไปดำเนินชีวิตคล้อยตามความเชื่อและค่านิยมของเขาได้ง่ายๆนะครับ ตัวอย่างเช่นแม้แต่กษัตริย์โซโลมอนเอง เขาเป็นคนเขียนพระคัมภีร์สุภาษิตนะครับ ตัวเขาเองก็ยังหลงไปคล้อยตามภรรยาบางคน ซึ่งภรรยานี้ก็คือคนวงในใกล้ชิดที่สุดนะครับ คือมีภรรยามากมายหลายร้อยคนแล้วโซโลมอนก็ไปหลงคล้อยตามภรรยาบางคนที่นมัสการพระอื่นๆที่ไม่ใช่พระเจ้า และโซโลมอนไปคลุกคลีอย่างสนิทสนมกับภรรยาบางคนเหล่านี้ จึงติดเชื้อรับอิทธิพลทางความเชื่อของภรรยาไปด้วย แล้วมันจึงทำให้ราชวงศ์ของกษัตริย์โซโลมอนในรุ่นต่อๆมาก็เสื่อมและถอยออกจากทางของพระเจ้านะครับ จนในที่สุดอาณาจักรอิสราเอลก็ล่มสลายไปนะครับ พี่น้องครับคือถ้าคุณยังไม่ได้เติบโตเข้มแข็งในความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าจริงๆ ก็อย่าประมาทอย่าไปคลุกคลีไปคว้าเอาคนบาปคนชั่วมาเป็นคนวงในเป็นเพื่อนสนิทใกล้ชิด เพราะมันมีโอกาสจะทำให้คุณหลงออกห่างจากความสัมพันธ์กับพระเจ้าไปได้นะครับ แต่ถ้าคุณเฝ้าเดี่ยวเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกวันหรืออย่างน้อยๆติดตามฟังคลิปในซีรีส์เฝ้าเดี่ยวไปด้วยกันกับผมทุกๆวัน และถ้าคุณแช่อิ่มกับพระวิญญาณบริสุทธิ์บ่อยๆเต็มเปี่ยมเต็มล้นอยู่เรื่อยๆผมก็ขอแสดงความยินดีคุณจะมีเกราะป้องกันไม่ให้คล้อยตามค่านิยมชาวโลกแล้วล่ะครับ บางคนที่ไม่ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพยายามเข้าวัดเพื่อหวังจะไปประกาศข่าวประเสริฐกับชาวพุทธที่แก่วัด แต่ไปวัดบ่อยๆคือมันก็ไม่ได้อันตรายกับร่างกายคุณนะครับเพราะว่าชาวพุทธเขาก็มีจิตใจเมตตาปราณีจิตใจดีกันเยอะอยู่นะครับ เขาก็ถือศีลปฏิบัติธรรมกัน แต่ว่าการไปวัดบ่อยๆไปคลุกคลีกับชาวพุทธที่แก่วัดบ่อยเข้าโดยที่คุณยังไม่เข้มแข็งในความสัมพันธ์สนิทกับพระวิญญาณ มันก็กลายเป็นว่าคุณจะไปได้รับอิทธิพลทางความเชื่อจากเขานะครับแล้วก็ค่อยๆทำให้คุณถอยออกจากความเชื่อในพระเจ้าหันไปเชื่อตามเขาก็มี ตัวอย่างเช่น อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ที่กำลังดังในโซเชียลตอนนี้นะครับเมื่อก่อนเขาก็เคยเป็นคริสเตียนแล้วก็เป็นคริสเตียนอยู่ถึง7ปีแล้วนะครับ แต่ในชีวิตคริสเตียนเขาก็คงจะไปคลุกคลีกับชาวพุทธมากๆจนในที่สุด เขาก็เลยหันเหความเชื่อไปคล้อยตามคำสอนของทางพุทธนะครับจนสูญเสียความรอดไปอย่างน่าเสียดาย นั่นก็เป็นเพราะ ตอนที่เขาเป็นคริสเตียนคงจะไม่มีใครนำพาเขาเข้ารับบัพติศมาเต็มเปี่ยมในพระวิญญาณบริสุทธิ์เขาจึงไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยพึ่งพาพระวิญญาณและ ดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงทำให้เขาหันกลับไปพึ่งตนเองนะครับตามหลักคำสอนของชาวพุทธจนทำให้เขาปฏิเสธการมีตัวตนการดำรงอยู่ของพระเจ้าและปฏิเสธที่จะดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระผู้สร้างเขานะครับ การคลุกคลีเป็นเพื่อนกับใครให้เขามาเป็นคนวงในใกล้ชิดของคุณมันจึงมีความสำคัญต่ออนาคตชีวิตคุณมากๆนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะติดเชื้อ รับอิทธิพลความเชื่อของเขาได้ง่ายโดยเฉพาะคนที่จะมาเป็นคู่ครองเป็นคู่พระพรของคุณก็ยิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่าคุณจะต้องใช้เวลาชีวิตของคุณอยู่ร่วมกับเขา แทบทุกวันตลอดเวลาทุกเดือนทุกปีไปตลอดชีวิตด้วยนะครับ ถึงตรงนี้ผมจึงอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า แล้วคริสเตียนจะมีแนวทางในการคบเพื่อนดีๆได้อย่างไร แล้วผมก็รออยู่ชั่วขณะ พระองค์ก็ประทานเรม่าให้ผมเพียบเลยนะครับประการแรกพระองค์ทำให้ผมระลึกได้ถึงมัทธิวบทที่7ข้อ7ที่พระเยซูกล่าวว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน พี่น้องที่รักดังนั้น การมีเพื่อนสนิทที่ดีก็ควรเริ่มต้นจากการอธิษฐานขอก่อนเลยนะครับ คริสเตียนส่วนใหญ่ เมื่อพูดถึงพระคัมภีร์ข้อนี้แล้วก็จะคิดถึงการขอนั่นขอนี่ ขอเงินขอทอง ขอคู่ครองขอ ให้หายเจ็บป่วยขอ อะไรต่างๆมากมายแต่มีน้อยคนที่จะขอให้มีเพื่อนดีๆนะครับขอให้แวดล้อมไปด้วย คนวงใน ที่สนิทสนมเป็นคนชอบธรรมเป็นคนที่รักพระเจ้า คือน้อยคนที่จะขอแบบนี้ดังนั้นถ้าอยากจะมีคนวงในใกล้ชิดที่เป็นคนชอบธรรมเป็นคนรักพระเจ้าเป็นคนรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองเป็นคนมีความเชื่อเติบโตเข้มแข็ง เป็นคนที่ เต็มเปี่ยมเต็มล้นด้วยพระวิญญาณก็เริ่มต้นด้วยการอธิษฐานทูลขอตามที่พระเยซูกล่าวว่าจงขอแล้วจะได้นะครับ ประการที่2พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงยอห์นบทที่15ข้อ13ที่พระเยซูกล่าวว่า ไม่มีผู้ใดมีความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือการที่ผู้หนึ่งสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตน ดังนั้นพี่น้องที่รักถ้าคุณยังไม่มีเพื่อนสนิทดีๆก็ให้คุณ เป็นเพื่อนสนิทกับพระเยซูก่อนเลยนะครับ ในยอห์นบทที่15ข้อ13กล่าวว่า ไม่มีใครที่มีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้เหมือนกับพระเยซูที่ได้ยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อมิตรสหายของพระองค์นั่นแปลว่านี่คือมิตรภาพจากสวรรค์ที่มาถึงคุณผ่านทางพระเยซูนะครับ ดังนั้นให้ใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเยซูก่อนเลยคือสมัยนี้พระองค์ก็มาอยู่ในตัวคุณแล้วนะครับโดยทางวิญญาณของพระเยซูพระคัมภีร์ใช้คำว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะว่าพระเจ้ามีสามพระภาคคือเมื่อคุณสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณก็กำลังสนิทสนมกับพระเยซูและพระบิดาไปพร้อมๆกัน ดังนั้น ถ้าขณะนี้คุณยังไม่มีเพื่อนให้เลือกที่จะคบพระเยซูเป็นเพื่อนก่อนเลยนะครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะพัฒนาความเป็นเพื่อนสนิทกับพระเยซูได้อย่างไรก็ค้นหารับฟังคลิปที่ผมแชร์ไว้แล้วใน YouTube ช่องนี้ค้นหาในซีรีส์ที่ชื่อวิธีพัฒนาความสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ประการที่ 3 เมื่ออธิษฐานขอแล้วและใช้เวลาพัฒนามิตรภาพกับพระเยซูโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆในทุกๆวัน พระองค์ก็จะทรงนำคนที่เป็นเพื่อนบัดดี้ดีๆมาในชีวิตของคุณนะครับ คนโสดก็จะได้พบคู่พระพรด้วยนะครับแต่คุณไม่ควรจะหยุดแค่นี้นะครับคุณควรจะเอาตัวไปเข้ากลุ่มก๊วนกับพี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆด้วย ดังที่ท่านเปาโลกล่าวไว้ในฮีบรูบทที่10ข้อ24ถึง25ที่กล่าวว่า และให้เราพิจารณาดูว่าเราจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีด้วยกันได้อย่างไรอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่มีนิสัยขาดอยู่เป็นประจำ เห็นไหมครับพี่น้องท่านเปาโลก็เตือนว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนหลายๆคนที่ยังขาดอยู่เป็นประจำเพื่อเราจะได้ปลุกใจกันและกันหนุนใจกันเสริมสร้างกันด้วยความรักของพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องที่รักถ้าคุณอยากจะมีเพื่อนดีๆก็ควรจะเอาตัวไปเข้ากลุ่มเข้ากวนกับคริสเตียนที่เขาเติบโตในพระเจ้านะครับ ไปร่วมนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ในวันอาทิตย์และก็ไปเข้ากลุ่มเซลล์ในระหว่างสัปดาห์มันก็จะทำให้พระเจ้าประทานโอกาสให้คุณจะได้มีเพื่อนบัดดี้ดีๆที่รักพระเจ้าและนำพาคุณให้เติบโตในพระคุณความรักของพระเจ้าไปด้วยกัน แต่พี่น้องครับบางคริสตจักรก็เอาพระคัมภีร์ข้อนี้ ชอบจะเอามาบีบบังคับให้คริสเตียนไปโบสถ์ถ้าไม่ไปแล้วพระเจ้าจะลงโทษพระเจ้าจะไม่อวยพรเพราะไม่ได้ทำตามบทบัญญัติข้อนี้ ดังนั้นคริสเตียนหลายๆคนจึงไปโบสถ์ด้วยความฝืนใจหรือไม่ก็เบื่อหน่ายเพราะว่าไปด้วยความกลัวหรือไปเพราะเกรงใจผู้นำ ซึ่งอันที่จริง เราควรจะเอาประโยชน์ที่จะได้รับจากการไปโบสถ์หรือเข้ากลุ่มเซลล์มาพูดบ่อยๆเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้อยากจะไปนะครับ ไม่ใช่เอาความกลัวผิดกฎบัญญัติมาข่มขู่บีบบังคับให้ไปโบสถ์หรือไปเข้ากลุ่มเซลล์ คือถ้าวิถีชีวิตของคุณอาจจะอยู่ในช่วงติดขัดอะไรบางอย่างยังไม่สะดวกที่จะไปโบสถ์หรือเข้ากลุ่มเซลล์อย่างน้อยๆก็เข้ากลุ่มสามัคคีธรรมออนไลน์ก็ได้ หรือถ้าคุณไม่มีกลุ่มจะให้เข้าเลยอย่างน้อยก็ควรมีบัดดี้ฝ่ายวิญญาณจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์ก็ได้นะครับเพื่อจะได้หนุนใจจะได้เสริมสร้างให้เติบโตในความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างถูกต้องไปด้วยกัน แต่ว่าขอเตือนไว้นะครับระวังอย่าไปคลุกคลีกับคนที่มีความเชื่อซึ่งสุดโต่งหรือตกขอบจนออกนอกบริบทพระคัมภีร์เกินไปนะครับ เพราะว่าคุณก็จะติดเชื้อตกขอบหรือสุดโต่งเกินไปเหมือนเขาด้วยนะครับคริสตจักรหรือคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆ เขาจะมีความสมดุลระหว่างฤทธิอำนาจการอัศจรรย์กับความรักที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าและสมดุลกับการรู้จักบังคับตนด้วย คือมี3อย่างนี้จะต้องสมดุลกันนะครับตามที่มีเขียนไว้ใน2ทิโมธีบทที่1ข้อ7อาเมนไหมครับพี่น้อง ประการที่4พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงลูกาบทที่6ข้อ38ที่กล่าวว่า จงให้ก่อนแล้วท่านจะได้รับแบบยัดสั่นแน่นพูนล้น พี่น้องที่รักตรงนี้หลายๆคนชอบเอาข้อพระคัมภีร์นี้มาใช้ในแง่ของการกระตุ้นให้ถวายนะครับ แต่ว่าหลักการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องถวายมันใช้ได้กับทุกเรื่องนะครับ รวมถึงการที่คุณจะมีเพื่อนดีๆด้วยนะครับคือคุณจะต้องเป็นฝ่ายให้ก่อน โดยให้มิตรภาพที่ดีจริงใจกับคนอื่นก่อนด้วยความรักที่บริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ เมื่อคุณเริ่มเป็นผู้ให้ก่อนพระเจ้าก็จะทำให้คุณได้รับสิ่งที่คุณให้ออกไปกลับคืนมาอย่างยัดสันแน่นพูนล้น คือถ้าคุณให้เงินออกไปคุณจะได้เงินเพิ่มพูนมากขึ้น และถ้าคุณให้มิตรภาพความเป็นเพื่อนที่จริงใจออกไป พระเจ้าก็จะทำให้คุณมีเพื่อนที่จริงใจกลับคืนมาอย่างยัดสันแน่นพูนล้นนะครับ ดังนั้น ถ้าอยากมีเพื่อนดีๆก็ต้องเป็นคนดีกับเขาก่อนนะครับไม่ใช่หวังแต่จะรับ แต่ให้ก่อนนะครับให้มิตรภาพดีๆ แก่ใครๆไปก่อนแล้วคนดีๆก็จึงจะอยากมาเป็นเพื่อนกับคุณอาเมนไหมครับพี่น้อง สรุปการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้จากพระคัมภีร์แค่ข้อเดียวคือสุภาษิตบทที่ 12 ข้อ 26 ก็ได้รับเรม่าเพียบเลยนะครับเป็นสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้เราควรระมัดระวังในการคบเพื่อน แบบเพื่อนสนิทนะครับ คือ เราไม่ได้ปฏิเสธคนบาปคนชั่วแต่เรา จะไม่ให้มาเป็นคนวงในใกล้ชิดนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้เลือกคนที่จะมาหนุนจิตชูใจเสริมสร้างกันให้เติบโตขึ้นในพระคุณความรักของพระเจ้านะครับ และเรม่า ที่ได้รับเกี่ยวกับการเลือกคบเพื่อนดีๆใน4วิธีนี้ถ้าคุณจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปฟังแล้วก็จดใหม่อีกรอบก็ได้นะครับ เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันให้คุณพิมพ์คอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้นะครับ เฝ้าเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรม่าพิเศษอะไรบ้างในการได้มาเป็นคริสเตียน คุณได้รับการหนุนจิตชูใจในเรื่องใดคุณเข้าใจความสำคัญของการเลือกคบเพื่อนแล้วหรือยัง มีกี่วิธีในการเลือกคบเพื่อนสนิทดีๆคุณจะตอบสนองต่อเสียงของพระองค์อย่างไรบ้างก็ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่ออย่าพลาดติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อคุณจะได้รับสติปัญญาผ่านทางกษัตริย์โซโลมอนและผ่านทางเรม่าพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเอาไปไขประตูพระพรจากสวรรค์ให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณจนครบบริบูรณ์ทุกด้านและล้นหลั่งออกไปเป็นพระพรให้แก่คนอื่นได้มากมายอาเมนไหมครับพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรครับ